สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเปรียบเทียบครับ ซึ่งหลาย ๆ ช่องทำไปหมดแล้ว ตัว Xiaomi 15T Pro เทียบกับ iPhone 17 Pro ครับ อยากจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูแหละว่า Xiaomi 15T Pro เนี่ย สเปคแบบนี้ในราคาที่ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะสู้ iPhone 17 Pro ได้ไหมมาตรฐานประมาณไหน แล้วคุณรับได้ไหมกับราคาหั่นครึ่ง บางอย่างเรียกว่า โอ้โห เทียบเท่าหรือดีกว่าในบางอย่างด้วยซ้ำ ขนาดตัวเครื่องไม่เท่ากันอยู่แล้ว iPhone สิบเจ็ด เนี่ยจะเล็กกว่า Xiaomi 15T Pro จะใหญ่กว่า น้ำหนักของตัว สิบห้าT Pro เนี่ยจอใหญ่ขนาดนี้แต่น้ำหนักเบานะอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัม ในขณะที่ iPhone 17 Pro อยู่ที่ สองร้อยหก กรัม ต่างกันเพียงแค่ สี่ กรัมเท่านั้นแต่ความพรีเมียมไม่ได้แพ้กันเผลอๆบางที Xiaomi อาจจะสวยกว่า แล้วก็จอขนาดที่ใหญ่กว่า กระจกหน้าจอของตัว Xiaomi 15T Pro เนี่ย Gorilla Glass เจ็ด ไอ ครับ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมเฟรม ข้างหลังก็จะเป็นไฟเบอร์ iPhone Ceramic Shield สอง body ก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยข้างหลังก็จะเป็น Ceramic Shield เวอร์ชันแรก ชนิดหน้าจอ Xiaomi 15T Pro เนี่ยจะเป็น AMOLED รองรับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ครับ รองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ เท็น Plus ส่วนของ iPhone จะเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Dolby Vision ในเรื่องของ Peak Brightness หน้าจอเนี่ยของตัว Xiaomi 15T Pro จะเป็น สามพันสองร้อย nits ครับ ส่วน iPhone จะเป็น สามพัน nits แต่จากที่เทียบกันแล้วผมบอกเลยใกล้เคียงกันมากสู้แสงแดดได้ดีทั้งคู่เลยครับ Xiaomi ไม่ได้ด้อยกว่า iPhone เลยในราคาที่หั่นครึ่งนะ ขนาดหน้าจอของตัว Xiaomi เนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดแปดสาม นิ้วครับ ของ iPhone 17 Pro จะอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนั่นเองเล็กกว่าประมาณ ศูนย์จุดห้า นิ้วนั่นเอง ลำโพงทั้งคู่จะให้มาเป็นสเตอริโอคู่เหมือนกันทั้งคู่ครับ ของ Xiaomi จะรองรับเรื่องของ Dolby Atmos ด้วย เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงเปรียบเทียบกันดูครับ
All the ladies hold up, hop in the ride, it's a brand new motor. Get on the fly, live la vida loca. My body fine, it's a coca. All the ladies hold Neymar in, feels like Brazil, how the man them ballin'. Shoot my shot, then I'm scoring. No one does it better. Body curving, how she swerving like a traffic. We can have a party in the favela. To the back, getting racks in the morning. Star boy on the field, Neymar in. Feels like Brazil, how the man them ballin'. Shoot my shot, then I'm scoring. No one does it better. Body curving, how she swerving like a traffic. We can have a party.
Never, ever getting better.
ระบบปฏิบัติการ Xiaomi จะให้มาเป็น Android สิบห้า ครับ ครอบทับด้วย HyperOS สอง ของ iPhone iOS ยี่สิบหก ครับ ชิปเซ็ตของ สิบ ห้า ที Pro จะเป็น Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus บนสถาปัตยกรรม สาม นาโนเมตร แล้วก็ของ iPhone จะเป็น Apple เอ สิบเก้า Pro จากที่ได้ลอง test Geekbench หก ครับ ของตัว Xiaomi 15T Pro เนี่ยซิงเกิลจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า Multi Core จะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด จี พี ยู จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าสิบแปด ครับ ถ้าเป็น iPhone 17 Pro ซี พี ยู Single Core จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง Multi Core อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ส่วน จี พี ยู จะได้คะแนน สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่างกันนะ ก็คือของตัว iPhone เนี่ย ซี พี ยู เขาก็จะแรงกว่าโดยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นคะแนน จี พี ยู โอ้โห แรงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ iPhone นี่ชิปเขาแรงจริงๆ ตามราคาเรื่องของความจุ แรม สิบสอง เหมือนกันเลย Storage จะให้มา ห้าหนึ่งสอง แต่ว่า iPhone Storage เริ่มต้นจะให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ประสิทธิภาพในเรื่องของการเล่นเกมครับ เริ่มจากเกม อาร์ โอ วี เนาะ ตรงนี้สามารถที่จะปรับสุดได้เหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็รองรับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเหมือนกันทั้งคู่ครับ Xiaomi สิบ ห้า ที Pro เนี่ยแบตเตอรี่ลดไปเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอุณหภูมิขึ้นมาเพียง แปดจุดสาม องศาครับ ในขณะที่ iPhone เนี่ยแบตเตอรี่ลดเยอะกว่าครับ ลดไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิขึ้นมา สิบจุดหนึ่ง องศาครับ ถ้าในเรื่องของความร้อนเนี่ย Xiaomi จะคุมความร้อนได้ดีกว่า แล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่าด้วย แล้วก็ตัวเครื่องที่ขนาดใหญ่กว่าด้วยครับ พับ จี ครับ ปรับกราฟิกได้ สาม แบบครับ ก็คือปรับกราฟิก Ultra เอช ดี อาร์ จะได้ frame rate Ultra ปรับกราฟิก เอช ดี อาร์ จะได้ frame rate Extreme ปรับกราฟิก Smooth จะได้ frame rate Ultra Extreme แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เหมือนกันทั้งคู่เลยครับ หนึ่งชั่วโมง Xiaomi แบตเตอรี่ลดไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอุณหภูมิขึ้นมา สี่ องศาครับ ในขณะที่ iPhone เนี่ยแบตเตอรี่ลดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิขึ้นมา หกจุดสาม องศาครับ ก็แน่นอนแบตเตอรี่ลดเยอะกว่า อุณหภูมิก็ร้อนกว่าเช่นเดียวกัน Genshin Impact ครับ ตรงนี้ปรับเป็น High แล้วก็ สามสิบ เฟรมเหมือนกันทั้งคู่ครับ หนึ่งชั่วโมง Xiaomi แบตเตอรี่ลดไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุณหภูมิขึ้นมา สามจุดแปด องศาครับ ในขณะที่ iPhone ลดไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากันครับ แล้วก็อุณหภูมิขึ้นมา สี่จุดหนึ่ง องศา ผมมองว่าเกมนี้พอปรับตามค่า default ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ balance แล้วก็กินพลังงานน้อย แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยร้อนช้าพอๆกันเลยครับ ทีนี้มาในเรื่องของประสิทธิภาพด้านกล้อง Xiaomi เนี่ยเลนส์หลักเขาจะให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน เอฟ หนึ่งจุดหก ครับ เซนเซอร์ก็ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสามหนึ่ง ครับ iPhone จะเป็น สี่สิบแปด ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสองแปด เลนส์ telephoto Xiaomi เนี่ยจะเป็น ห้าสิบ ล้าน เอฟ สามจุดศูนย์ ครับ Optical ห้า เท่าครับ ของ iPhone จะเป็น สี่สิบแปด ล้าน เอฟ สองจุดแปด Telephoto Optical อยู่ที่ สี่ เท่าครับ เลนส์ Ultra Wide ของ Xiaomi จะเป็น สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง นะ ของ iPhone เขาจะเป็น สี่สิบแปด ล้าน เอฟ สองจุดสอง การอัดวิดีโอ Xiaomi เขาจะอัดได้ที่ แปด เค สามสิบ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมในเลนส์หลักได้เหมือนกันทั้งคู่เลยครับ กล้องหน้าของ Xiaomi เขาจะเป็น สามสิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง ครับ แต่ว่าของ iPhone เขาจะเป็น สิบแปด ล้าน เอฟ หนึ่งจุดเก้า เป็นแบบ Center Stage ด้วยครับวิดีโอ กล้องหน้าของ Xiaomi เขาถ่ายได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ iPhone จะได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เรามาดูกันที่ประสิทธิภาพการถ่ายรูปกันครับ เริ่มจากกล้องหน้า skin tone สวยใสเหมือนกันทั้งคู่ครับ iPhone จะออกไปทางเหลืองอุ่นมากกว่าครับ แต่ว่า สิบ ห้า ที Pro จะค่อนข้างออกไปทางขาวอมชมพู สีผิวมีความเนียนขาวใสมากกว่าครับ มุมมองของ iPhone เนี่ยจะกว้างกว่านิดหน่อยครับ แต่ว่า สิบ ห้า ที Pro ก็กว้างเหมือนกันนะ iPhone จะได้เปรียบครับ เพราะว่าถ่ายแนวนอนแนวตั้งได้ โดยที่เราถือแนวตั้งนั่นเองนะ ภาพบุคคลเนี่ยถ้าเป็น iPhone นะก็จะมีความสว่างที่มากกว่าครับ เพราะว่าใช้ในโหมดของแสงสตูดิโอด้วยครับ แต่ว่า สิบ ห้า ที Pro จะเน้นสวยเนียนเป็นธรรมชาติ ตัดขอบละลายหลังเนี่ยผมว่าทำได้ดีพอๆกันเลยครับ แสงน้อยเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ครับ แต่ว่า iPhone จะเก็บแสงตัวแบบได้มากกว่าครับ สว่างกว่านิดนึง วิดีโอครับ ลดความละเอียดของ iPhone ลงมาให้เท่ากับตัว Xiaomi สิบ ห้า ที Pro โฟร์ เค สามสิบ โดยรวมเนี่ยในความละเอียดเท่ากัน ผมว่าการวัดแสงโทนต่างๆนานา iPhone จะนิ่งกว่าครับ สิบ ห้า ที Pro ก็ contrast จัดกว่านะครับ แล้วก็ทำได้ดีไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยครับ เมื่อเทียบกับราคานั่นเอง แสงน้อยก็ทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ครับ กันสั่น bubble ของตัว iPhone จะน้อยกว่าครับ ส่วน สิบ ห้า ที Pro จะเห็นได้ชัดมากกว่าครับ ภาพย้อยภาพซ้อนเนี่ยเห็นเลย ทีนี้ก็หลังเลนหลัก สิบ ห้า ที Pro จะติดทางเหลืองมากกว่า ในที่แสงใต้ไฟหลอดเหลืองเนี่ย แต่จะเข้าใกล้ตัววัตถุเนี่ยได้มากกว่าในเรื่องของการถ่ายอาหาร ถ่ายวัตถุเล็กๆ ก็จะง่ายกว่าครับนะ มันโฟกัสได้ แต่ว่า iPhone มันโฟกัสใกล้ไม่ได้ไง สิบ ห้า ที Pro เนี่ย contrast จะจัดกว่าหน่อยนะครับ แต่ว่า iPhone ก็จะเน้น soft เหลืองนวล ไฮไลท์ของ สิบ ห้า ที Pro ก็จะหลุดมากกว่า เพราะว่า contrast ค่อนข้างจัดกว่า แต่ถ้าเราถ่ายภาพวิว สิบ ห้า ที Pro ก็จะขุดรายละเอียดเงาได้ดีกว่า iPhone นะ iPhone ค่อนข้างที่จะ contrast จัด โดยรวมเนี่ยในบางภาพผมว่าผัดกันกินมันดีทั้งคู่เลย มันขึ้นอยู่กับสภาวะแสงนั้นๆด้วยครับ Ultra Wide ครับ มุมมองของตัว iPhone จะกว้างกว่านิดหน่อยครับ ส่วน สิบ ห้า ที Pro ก็จะสว่างกว่า แล้วก็สีสันค่อนข้างโดดเด่นมากกว่า โดยรวมใช้งานได้ดีใกล้เคียงกันเลยครับ ผมว่าแล้วแต่จริตของเราและว่าเราชอบลักษณะแบบไหนครับ Portrait ครับ สิบ ห้า ที Pro เนี่ย contrast สีสันจะโดดเด่นมากกว่า iPhone ครับ iPhone จะเน้น soft อ่อนนุ่มกว่านิดหน่อย แต่สีสันก็อีกเหมือนกัน skin tone iPhone จะเหลืองหน่อยครับ แต่ว่า สิบ ห้า ที Pro ก็จะเน้นขาวกระจ่างใส แล้วก็ระยะ tele เนี่ยจะไม่เท่ากันนะ สิบ ห้า ที Pro จะอยู่ที่ ห้า เท่า ส่วน iPhone จะอยู่ที่ สี่ เท่า ตัดขอบได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ครับ แสงน้อยเนี่ย สิบ ห้า ที Pro จะมีเอฟเฟกต์ bokeh สวยๆเนี่ยมาให้เลือก ห้า แบบครับ ซึ่งตรงนี้จะได้เปรียบกว่า iPhone นั่นเอง Night Mode เนี่ย สิบ ห้า ที Pro จะ slow speed shutter นานกว่า iPhone นิดหน่อยครับ ภาพที่ได้ทำได้ดีเก็บรายละเอียดได้ดีเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ สีสันใกล้เคียงกันมาก เลือกรุ่นไหนก็ได้เลยนะ เอาจริงๆทำได้ดีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลัก เลนส์ ultra wide telephoto ทำได้ดีเหมือนกันหมดเลยครับ การซูมตรงนี้เลนส์ telephoto optical ไม่เท่ากันนะเนาะ สิบห้า ที Pro optical ห้า เท่า ส่วน iPhone จะเป็น optical สี่ เท่า ระยะ แปด เท่าจากที่ผมลองเทียบดูเนี่ยก็ใกล้เคียงกันยังคงทำได้ดีไม่ได้แตกต่างกันเพียงแต่ว่ามันจะต่างกันที่โทนที่ Xiaomi 15T Pro เนี่ยจะออกไปทางม่วงๆหน่อย แต่ว่า iPhone จะออกไปทางเหลืองอมเขียวด้วย ซึ่ง iPhone เนี่ยเขาสามารถซูมสุดได้ที่ สี่สิบ เท่าครับ ซึ่งในระยะนี้detail ของตัว สิบห้า ที Pro ก็ถือว่ายังคงดีกว่านะแล้วก็สามารถที่จะซูมไปได้สุดเลยที่ระยะ หนึ่งร้อย เท่า แต่ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้จริงเพราะมันแตกแล้ว macro ครับนี่ iPhone เขาจะใช้เลนส์ Ultra Wide ในการถ่าย macro แต่ว่าถ้าเป็น Xiaomi 15T Pro เขาจะใช้เลนส์ telephoto สิบห้า ที Pro จะถ่ายง่ายกว่า เพราะว่ามือถือเราจะไม่บังแสงตัว Object เลย แต่ต้องถือให้นิ่งมากๆ เพราะมือจะสั่นค่อนข้างง่าย อาจจะถ่ายยากในมุมนี้ แต่ iPhone เข้าใกล้ง่ายแล้วก็โฟกัสง่าย แต่มือถือก็อาจจะบังแสงไปหน่อยนะ ซึ่งยากง่ายกันคนละแบบครับ อันเนี้ยแต่ก็จะได้ภาพที่ใกล้เคียงกันครับวิดีโอครับอัดได้ที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเหมือนกันทั้งคู่เลยครับทำได้ดีเหมือนกันอะจากที่ผมลองถ่ายลอง pan ดูเออมันก็smooth เหมือนกัน ทีนี้มาที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมที่เราใช้กันประจำกันสั่นนิ่งเหมือนกันทั้งคู่ครับวัดแสงใกล้เคียงกันทำได้ดีสูสีมาก ไม่ธรรมดาเลยครับ ทั้ง Xiaomi ทั้ง iPhone เลยทั้งที่แบบ Xiaomi ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งแสงน้อยเนี่ย สิบห้า ที Pro จะติดทางอมเหลือง iPhone จะติดไปทางส้มหน่อย คุณภาพของไฟล์อ่ะทำได้ดีพอๆกันเลยครับ ผมค่อนข้างทึ่งกับ Xiaomi gen นี้มากทำมาได้โหดมากวิดีโอ Ultra Wide ครับ ถ้าเป็น สิบห้า ที Pro เขาจะได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ ครับ ซึ่งมันได้สูงสุดเท่านี้แหละ ไม่เหมือน iPhone เนาะ iPhone ได้ทั้ง โฟร์ เค หกสิบ นะครับ มุมมองของตัว สิบห้า ที Pro จะแคบกว่า เพราะว่ามีการ crop เข้าไปเพื่อทำการกันสั่น iPhone ก็จะได้เปรียบแน่ๆล่ะ เรื่องของความกว้าง เรื่องของการสั่นความ smooth ของไฟล์วิดีโอที่ลื่นไหลดี ในที่แสงน้อย iPhone จะทำได้ดีกว่า มุมมองกว้างกว่ากันสั่นดีพอๆกันเลย แต่ว่า สิบห้า ที Pro เนี่ยจะมีภาพย้วยภาพซ้อนมากกว่า iPhone แน่นอนละ iPhone นี่มีความเสถียรภาพมากกว่าอยู่แล้วในแง่ของวิดีโอ
ลองดูว่า pan แล้วเป็นยังไงครับ ใคร smooth กว่ากัน อ่ะเดี๋ยวลองซูมวิดีโอเข้าไปให้ดูนะ ในความละเอียดนี้นะหนึ่งเท่าสองเท่า โอ้ โอ้ สิบห้า ที Pro อย่างนิ่ง ห้า เท่ากับ สี่ เท่า เทียบกับ iPhone สี่ เท่า ห้า เท่าของ Xiaomi โอ้ โอ้ นิ่งนะ นิ่งใช้ได้เลยครับ แปด เท่ากับ แปด เท่าครับ อ่ะอันนี้ซูมดิจิตอลเข้าไปนะ อันนี้เท่ากันละ โอเค ลองดูครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้ สิบห้า ที Pro อย่างนิ่ง iPhone ก็นิ่งนะ ใช้ได้ อ่ะ ซูมสุดเลย ยี่สิบสี่ ครับ ของสิบของ Xiaomi จะได้สิบห้า iPhone จะได้ยี่สิบสี่ เป็นไง อ่ะเดี๋ยวลงมาลงมาสิบห้าพอๆกัน ปึ๊บ อ่าสิบห้าพอๆกันแล้ว เป็นไง ดูสิ ใครแตกกัน ใครสั่น ใครย้วยกว่ากัน โอ้ ผมว่าชัดเจนนะ
เนาะทีนี้มาในเรื่องของภาครับสัญญาณกันบ้างครับ ทั้งคู่ครับให้สเปคมาเหมือนกันเลย รองรับ Wi-Fi เจ็ด เหมือนกันทั้งคู่ครับ Xiaomi เขาเก่งในเรื่องของภาครับสัญญาณ Wi-Fi อยู่แล้ว เขาแบบโอ้โหวิ่งทะลุไกลมากความแรงของเขา iPhone เนี่ยอาจจะยังเป็นรองอยู่ แต่ก็ถือว่ายังรองรับ speed ที่ใกล้เคียงกันบลูทูธก็ให้มาเหมือนกันเลยครับ เป็นบลูทูธ หกจุดศูนย์ ครับ แต่ในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อแน่นอนนี่ก็ต้องยอม iPhone เขาครับ เพราะเขาเป็นรุ่นท็อปราคา สี่หมื่นสี่พัน นะ อันนี้จะให้มาเป็น Type C สามจุดสอง แต่ว่าของ Xiaomi สิบห้าT Pro จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อยู่ ในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ Xiaomi จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็รองรับ fast charge อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ครับ อันนี้แถมมาให้ในกล่องเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็น iPhone จะแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็คือปัดกลมๆอยู่ประมาณสัก สี่พัน รองรับ fast charge อยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ สี่สิบ วัตต์นี่คือช่วงแบบจังหวะแบบสั้นๆในช่วงต้นด้วยซ้ำทั้งคู่รองรับ Wireless Charge เหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าของ Xiaomi เขารองรับ Wireless Charge ถึง ห้าสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะ แต่ iPhone จะรองรับอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เป็นแบบ MagSafe รู้สึกถูกใจกับ Xiaomi สิบห้าT Pro มาก ถ้าในแง่ของความคุ้มค่า ผมว่าไม่มีใครเกินเขาจริงๆ ทั้งเรื่องของงานประกอบความหรูหรากล้องวิดีโอที่โหดขึ้นมาก Storage ทุกอย่างอะลำโพงก็โหดในราคาที่แบบหั่นครึ่งจาก iPhone แต่ก็ต้องยอมรับว่า iPhone เขาก็มีความเสถียรในหลายๆด้านนะ เรื่องของ โอ เอส เรื่องของงานวิดีโอที่เขาเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้ว ไว้ใจได้การเก็บเสียงอะไรต่างๆนานาแต่ Xiaomi ก็ไม่ได้ด้อยจริงๆนะ หั่นราคาไปครึ่งหนึ่งแต่คุณก็ได้อะไรมาคุ้มค่าจริงๆอ่ะเออแล้วดูดิอย่างสวยดูดีไซน์เลย เออไม่ได้แพ้ iPhone เลย iPhone ปีนี้ผมว่าดีไซน์มันแบบมันโลมากอะ่ะเออมันไม่ได้เหมือนปีก่อนๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงกับคู่นี้ คอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปได้ แต่ถ้าใครสนใจอะไรยังไงเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้มุมนี้ละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Xiaomi สิบห้าT Pro และ iPhone สิบเจ็ด Pro ต้องขอกราบทุกท่านไปไว้ที่ก่อนเจอกันใหม่ที่หน้า สวัสดีครับ